อะไรปูเหรอเนี่ยมันเยอะปูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปูขี้
ขี้ปูสิ
ยูยี่ปูอะไรมันก็ใหญ่ ดูมันอยู่ ว้าว นี่เขาพูดกันด้วย พูด แล้วมันเอาด้วยถอยลงด้วย
เลือดหอยเปล่า
ไปไปค่ะไป
ให้ป่ามารับดิ นอนรอป่าก่อน รอป่าเดี๋ยวป่ามารับ ป้าไปเล่นน้ำกับแม่ป้าไปปะ อาจะเล่นตรงนี้เหรอ
มีน้ำ
อ๋อป้าขุดทรายเหรอ
ดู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 ท่าป่า
อ๋อขุดน้ำหาขุดขุดขุดหาปลา มีหรือเปล่าอ่ะ มีหรือเปล่าปลา ตักอะไรได้อ่ะ
นี่ นี่ นี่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 น้ำ
ฮะ
นี่นี่น้ำ
ไปไหนบ่อตัวเองอยู่ไหน ไหนขุดตรงไหนไว้ไปหาสิ ขุดใหม่ดิตรงนี้ก็ขุดได้เนี่ยนั่งขุดตรงนี้เลยขุดตรงนี้เลย อ่านั่นแหละขุดเลย ขุดตรงนี้แหละลูกอ่ะขุดขุดขุด ขุดเลย ป้าสนุกไหมครับ ชอบไหมลูก ชอบบอแล้วแล้วเราทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
จริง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 น้ำ
เห็นปูยังมีปูยังเจอปูยัง ว้ายโดนแม่ฮ่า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  โอ้ย
อ่ะค่ะ
หักเลย มีตั้งหลายอันแม่ให้ตั้งหลายอันไปเอาดิ
มามา
หืม หืม